Welcome to Doctor Am Podcast. เรื่องของการดื่มน้ำครับ น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของร่างกาย หมอก็จะเน้นเป็นน้ำเปล่าเป็นหลักเลยอะในหลายตอนที่เล่าให้ผู้ฟังฟังไป ท่านผู้ฟังก็จะสังเกตว่าหมอจะแนะนำน้ำที่ดีที่สุดสุดท้ายเนี่ยก็เป็นน้ำเปล่า ดื่มน้ำเท่าไหร่ดี หลายๆท่านเคยได้ยินว่า ดื่มน้ำเนี่ยต้องวันละประมาณ แปด แก้ว คราวนี้เรามาดูกันว่า แปด แก้วเนี่ยบางคนพอ บางคนไม่พอ เอา standard มาดูนิดนึงนะครับว่าทั่วโลกเนี่ยเขาใช้เกณฑ์อะไรกันบ้าง อย่างในอเมริกาครับเขาก็มีสมาคม National Academy of Science Engineering and Medicine ก็คือสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เขาก็วิจัยว่าผู้ชายควรจะดื่มน้ำวันละประมาณ สามจุดเจ็ด ลิตร หรือเท่ากับประมาณ สิบห้าจุดห้า แก้วต่อวัน ผู้หญิงครับควรจะดื่มน้ำวันหนึ่งประมาณ สองจุดเจ็ด ลิตร หรือเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า แก้วต่อวัน และเขาก็วิจัยไว้ครับว่าเวลาเราดื่มน้ำประจำวันเนี่ยบางทีจากอาหาร บางทีจากน้ำดื่ม บางทีจากต้มซุป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำแต่ละวันของเราเนี่ยมาจากอาหาร แล้วก็อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเครื่องดื่ม ทำไมผู้ชายถึงต้องการปริมาณน้ำต่อวันมากกว่าผู้หญิง เกิดขึ้นมาจากผู้ชายเนี่ยมี fat free mass เยอะนะครับ ก็คือมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับ ก็ต้องใช้น้ำเยอะ และผู้ชายก็มี energy expenditure หรือว่าการเผาผลาญพลังงานในแต่ละวันเนี่ยมากกว่าผู้หญิงเนื่องด้วยเป็นผลจากเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายนะครับ แบบนั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องน้ำนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ หรือหลายๆท่านนะครับอยากจะได้เป๊ะๆ บางคนน้ำหนักเยอะก็มีสูตรคำนวณเรื่องของการรับประทานน้ำในแต่ละวันเหมือนกัน ก็คือเอาน้ำหนักคูณด้วย สองจุดสอง คูณด้วย สามสิบ แล้วเอาทั้งหมดเนี่ยหารสองครับ แล้วก็มาหารด้วย หนึ่งพัน อีกที หน่วยออกมาเป็นลิตร เราก็รับประทานตามนั้นได้ ปัจจัยที่ส่งผลทำไมบางคนรับประทานน้ำเยอะ บางคนรับประทานน้ำน้อย อันที่หนึ่งครับ เรื่องการออกกำลังกาย ใครออกกำลังกายเยอะ เสียน้ำเยอะ เสียเกลือแร่เยอะ ก็ต้องรับประทานน้ำเยอะ คนบางคนทั้งวันไม่ออกกำลังกายเลย นั่งอยู่ในห้องประชุมติดแอร์ ไม่มีเหงื่อออกสักหยด แบบนี้อาจจะต้องการน้ำน้อย แต่ก็ใช่ว่าดีกับสุขภาพ เพราะไม่ได้ขยับตัว ไม่ได้เผาผลาญแคลอรี่ แบบนี้ก็ก่อให้เกิดโรคอ้วนสิครับ ข้อที่สองครับ ส่งผลกับการรับประทานน้ำในแต่ละวันคือสิ่งแวดล้อมครับ ถ้าเมืองร้อนเราก็ต้องรับประทานน้ำเยอะกว่าเดิม ถ้าเมืองหนาวเราก็ทานน้ำปกติ ข้อที่สามครับ สุขภาพในช่วงนั้นนี่ก็เกี่ยวข้อง เวลาเราเป็นไข้ ไข้ขึ้นสูงเนี่ย ร่างกายต้องการน้ำมากกว่าปกติ บางครั้งเราอาเจียนนะครับ เราท้องเสียก็ต้องรับประทานน้ำและเกลือแร่เติมเข้าไปด้วย หรือบางคนเป็นนิ่วเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แบบนี้ถ้าทานน้ำน้อยปุ๊บ ยิ่งแสบ ยิ่งอักเสบ เม็ดเลือดขาวยิ่งขึ้น ต้องรับประทานน้ำเยอะๆ แล้วก็ปัจจัยที่สี่ครับ คนท้องและก็หญิงให้นมบุตร โดยเฉพาะหญิงให้นมบุตร ให้นมลูกนะครับ ก็ต้องการ น้ำเข้าไปเยอะกว่าเดิมครับเพื่อต้องไปผลิตน้ำนม คนให้นมลูกครับต้องการน้ำประมาณ สิบสาม แก้วต่อวันนะครับหรือวันละประมาณ สามจุดหนึ่ง ลิตร ถ้าคนท้องนะครับก็ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด แก้วต่อวันนะครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงเกณฑ์ปกติ